ใครจะคิดนะครับว่าปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตของผมตอนนี้คือการเดินทาง สวัสดีครับ เคนะครับ เจ้าของร้านกาแฟเคคอฟฟี่ครับ เนี่ยครับ ลูกรักผม Toyota Cross SUV รุ่นล่าสุดจาก Toyota เคเรียกว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่อย่างเรา สมกับเป็นรุ่นท็อป Hybrid Premium Safety ครับ ปัจจัยหลักตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นการเดินทาง เพราะว่าเคเป็นคนอยู่ไม่นิ่ง เค active ตลอดเวลา อย่างร้านมันจะแบบยุ่งตลอด บางทีถ้ามี Delivery เข้ามา ถ้ามันไม่ได้ไกลมาก เคใช้ Toyota Cross ไปส่งให้ลูกค้าเอง ลูกค้าจะรู้สึกถึงความใส่ใจของเรา ตัวรถมีระบบ Kick Activated เวลาเคขนของมาเยอะ แค่มีกุญแจรถติดตัว เคก็แค่เตะประตูรถก็จะเปิดออกช้าๆ แต่ว่าเราขนของเสร็จเราก็แค่กด หรือว่าเราจะเตะซ้ำอีกครั้งก็ได้ครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ เวลาเคพับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะเลยครับ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร แล้ว Toyota เขารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี และระบบไฮบริด 5 ปีด้วยครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่เคชอบมากๆ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง ปกติเราจะต้องมองกระจกข้าง หรือมองกล้องหลังรถ ตอนนี้ล้ำมากเพราะมีระบบ 3D ทำให้เวลาถอยเข้าที่แคบหายห่วงเลยครับ เอาละครับ ถึงเวลาที่ผมต้องเอารถเข้าศูนย์ และศูนย์บริการที่ผมมั่นใจและไว้ใจที่สุด ก็คือ Toyota Vorachak Yont ก็รู้สึกว่ามันใกล้บ้านด้วย บริการหลังการขายทุกอย่างโอเค และที่สำคัญคือเขาเป็นเจ้าแรกที่เป็น dealer ของกรุงเทพ และตอนนี้มีทั้ง8สาขา สะดวกตรงไหนเราไปที่นั่นได้เลย
เดี๋ยวผมขอตัวไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ หากใครสนใจ Toyota Cross นะครับ ติดต่อได้ที่ Toyota Vorachak Yont ทุกสาขาที่ 1 เรื่องบริการครับ